วันนี้มาซ้ำร้านเดิมรอบที่2นะ ก็เป็นร้านชาบู ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้เราด้วยนะ วันนี้เราก็ได้มากิน ชาบูบุฟเฟ่ที่ร้าน sushi hiro สาขาเดอะซีซั่น นะตรงแถวสนามเป้า เป็นรอบที่2แล้ว เนื้อหมูอะไรก็ยังดีเหมือนเดิมนะ แถมเขาให้ชิ้นเล็กลงด้วย เพื่อที่จะได้กินได้หลากหลายขึ้นนะ ผักก็นี่สดไหมดูจากสีก็น่าจะรู้ นี่หมูที่ต้มแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ น่ากินไหมล่ะ เรามาเพิ่มเติมเมนูให้นะ ถ้าซ้ำก็ขออภัยด้วยจำไม่ได้ เริ่มที่อันนี้ไก่คาราเกะ ก็ใช้ได้นะ แล้วก็มีนี่ด้วยเฟรนช์ฟราย ก็ทั่วไปธรรมดาธรรมดาเห็ดเข็มทองน่าจะรีวิวไปแล้ว แล้วก็นี่ อันนี้มาม่าต้มยำหมูชาชู เราว่าอันนี้ผ่านไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันอาจจะเค็มไปนิดนึงสำหรับเรานะ แต่หมูชาชูใช้ได้เลยนะ นี่หน้าตาประมาณนี้เลย อันนี้ไม่ซ้ำแน่นอนเพราะรอบแรกกินไม่ไหว แล้วก็มีซูชิ แซลมอนอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ เพราะว่าถือเป็น ซูชิแซลมอนเมนูเดียวมั้งที่มีใน ราคาที่ถูกที่สุดนะ ถ้าราคาแพงกว่านี้ก็น่าจะมีแบบ ทั่วไปให้กินนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเปรี้ยวๆหน่อย อันนี้ไก่ทอดราดซอส อะไรสักอย่างจำอะไรไม่ได้เลย อันนี้อร่อยนะใช้ได้เลย ซอสเปรี้ยวๆหวานๆโอเคเลยสำหรับเรา ก็คือเอาไก่คาราโอเกะแหละ ไม่ใช่ไก่คาราโอเกะมาราดซอสนั่นแหละ แล้วก็ซูชิอีกอย่างหนึ่งที่เราว่าอันนี้โอเคนะ ก็คือ ซูชิกุ้ง กุ้งสดพอสมควรเลยแหละ ดูแล้วตัวก็ใหญ่ข้าวก็ประมาณหนึ่ง อันนี้ก็น้ำแข็งนะ เอ้ยไม่ใช่ไข่หวานก็โอเค เพิ่งรู้ไม่ใช่เพิ่งรู้สิ เพิ่งได้ลองเส้นอูด้งของที่นี่ ถือว่า ดีกว่าปกติที่เราเคยกินพอสมควรเลยนะ อันนี้ใช้ได้ ส่วนไข่ตุ๋นนี่ก็ เราว่าเราชอบนะ เพราะเขาน่าจะโรยมันปูหรือมันกุ้งสักอย่างมาด้วย มันทำให้มีรสชาติเพิ่มขึ้นไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลนั่นแหละ แล้วก็มีไข่กุ้งมาด้วยอยู่ข้างล่างสีส้มๆ ไม่ใช่ไข่กุ้งสิเขาเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้ว ส่วน พวกสเต็กวันนี้เรากินเนื้อผัดซอสนะ หมูนะผัดซอส หมูผัดซอส แล้วว่านี้ เค็มไปหน่อยสำหรับเรานะ โอเค ถ้าซ้ำก็ขออภัยด้วย